สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie Mysatic ในเกม Strike Force Hero นั่นเองวู้ฮู้เป็น อี พี แรกของเกมนี้เลยนะครับ และทำตามสัญญาได้สำเร็จแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Strike Force Hero ในส่วนของโหมดแคมเปญกัน เราจะลุยแค่แคมเปญนะครับ เพราะว่า Challenger เนี่ยมันค่อนข้างยาก มันค่อนข้างยาก ผมขอไม่เล่นนะกันนะครับสำหรับ Challenger อืม <laughs> และเกมเกมซีรีส์นี้เนี่ย ผมตกลงไว้แล้วว่าจะเล่นทั้งสามภาคเลยนะครับ ทั้งภาคหนึ่ง สอง และสามนะคะ เล่นทั้งสามภาคให้ครบกันไปเลยสามภาคนะคะ แล้วเนี่ยมันเกมนี้เนี่ยมันจะมีภาค remaster ด้วย คือผมจะผมไม่เล่นภาค remaster แล้วกันเนาะ เพราะว่าภาคหนึ่งอ่ะเขาก็แค่เอาภาคหนึ่งมาทำให้มันเป็นภาค remaster ให้มันดูสมจริง ให้มันดูอลังการขึ้นเฉยๆนะครับ อย่าไปจริงจังนะ เราไปลุยในโหมดของแคมเปญกันเลย Under Sinks นะคะ เฮ้ยเสียงลมมันจะนี่เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มาแล้วนะครับ คงไม่มีเสียงลมอะไรเข้ามาเนาะ ตอนนี้แถวบ้านผมใกล้ฝนตกแล้วนะครับ เมฆเมฆครึ้มแล้ว ผมก็เลยต้องรีบ cast เกมนะครับ โอเค งั้น งั้น stage หนึ่ง stage หนึ่ง Under Sink Start Game ณ ห้อง ณ ห้องวิทยาศาสตร์กลางเกาะแห่งหนึ่ง อืม กำลังจะเสร็จแล้ว ฮะ หน้าอะไรน่ะ
They're here! I have to escape!
อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น จะต้องออกจากที่นี่
That looks dangerous. I should find another way around.
ฉันต้องก้มมันกันในลงท่อ เพราะทางไม่มีทางออกทางอื่นแล้ว นี่ มันมีเหยื่อคนอื่นอีกไหม น่าจะไม่มีคนอื่นแล้วนะครับ ดี งั้นงั้นตรวจสอบพื้นที่พื้นที่อื่นให้ทั่ว ไม่มีเหยื่อศัตรูหลงเหลืออีกไหม รับทราบครับ
Oh, a pistol.
อ๋อ
I'm a little rusty.
ปืนพก ฉันน่าจะพอช่วยเหลือฉันได้
It looks like the elevator's out. I'll have to jump.
ทีนี้แหละ ฉันชอบอัดลึกเล็บลึกความสูงอะไรแบบนี้นะ ไปแล้ว อ้าวขาฉัน ฉันไม่ชอบกระโดด
Some more ammo and a new weapon.
ว้าว ปืนอาวุธมีพร้อมเลย เฮ้ย มันมีคนหนึ่งเหลือรอดไปได้ รีบไปดูเร็วเข้า
Oh dear.
โอ้ไม่นะ
Sorry I'm late.
ขอโทษที่มาสายนะ
What? I don't know who you are.
ฮะ ฉันไม่รู้ นายเป็นใคร ช่วยฉันด้วย
Don't worry.
ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยนาย โอ้ ไอ้พวกนี้กระจอกชะมัดเลย
I'm very sorry for killing you.
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษที่ฆ่าพวกนายนะ ทำไมเสียงผมพากย์มันเหมือนผู้หญิงจังเลยเนี่ย เฮ้ย โอ๊ย เออเออโอ๊ย โอ๊ย พวกเราทำอะไรไม่ได้อ้าย
Got me small time.
ไม่ใช่เวลามาคุยตอนนี้นะเออโอ้ โอ้ mission แรกผ่านเรียบร้อยนะคะ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยนะ แต่อย่า แต่ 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 ฉัน ฉันกลัวนายที่เข้ามาหาฉันจริงๆ จับมือฉันสิ ฉันจะช่วยนาย และฉันมีคำถามที่จะถามนายน่ะ อันนี้เป็นโหมดแนะนำเนาะ ข้ามเลยละกันเนาะ โหมดแนะนำเนาะ เราข้ามไปเลย
Bring it on!
งึ อุ๊ย
Lock and load.
โป๊ะแตก
Won't know what hit 'em. Show me your wound.
เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจว่านะครับ ว่าทำไมมัน ทำไมเลเวลมันอัพไปก่อนแล้ว แล้วก็จำนวนเงินมันเยอะไปก่อนอะไรอย่างนี้
Lock and load.
คือ ผมมีคำถาม ผมมีคำตอบครับ คือ พอ พอเราไป mission หลังๆใช่ไหม นี่เห็นไหม สังเกตตรงเลขเก้า เลเวลมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม mission หลังๆด้วยนะครับ จะยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องมีการแตะต้องไปก่อนนะครับ ทั้งสามภาคเลย ผมจำเป็นต้องกัด ผมจะจำเป็นต้องแตะต้องไปก่อนทั้งสามภาคนะครับ เพราะมันจะยากขึ้นเรื่อยๆตาม ตาม mission หลังๆด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันจะมีในเวอร์ชันเว็บเบราว์เซอร์อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่า unlock ครบเลเวลเต็ม max ห้าสิบ ครบทั้งสี่คนเลย
Won't
แล้วก็
hit 'em.
ตอนนี้ผมก็เหลือแค่เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อปืนต่างๆนะครับ ผมก็ อืม โอเค <laughs> skill ก็คือไม่ได้ซื้อ skill บางคนก็คือซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง แต่ว่า สายแท้ของเราเนี่ยไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยแตะนะครับ แต่ด้วยความที่เราแบบ เออ ถ้าไปเลเวลหลังๆอ่ะ แล้วเราจะสู้ยังไงอะไรเงี้ย เราเออกเลยเค
I'll be back.
ผมแล้วก็เจอ skill นี้มา นี่เห็นไหม Lucky Shade นะครับ Ricochet นะครับ คือจะสะท้อน skill สะท้อนกระสุนที่ศัตรูยิงออกไปเป็นเวลา ห้า วินะครับ ซึ่งพอลองดูแล้วใช้ดีมากทุกคน ใช้ดีมาก โอเค
Lock and load.
จะเริ่มที่พี่ริกของเรา พี่ริกสุดหล่อของเราเกินเลยละกัน stage ที่สอง Rebel Rebellion Rebellion สองสัปดาห์ต่อมาเหล่าฮีโร่ได้เคลื่อนย้ายกันไปอยู่ที่หมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นมีอะไรบางอย่าง โอ้สวัสดีจ้า
This should be a quick mission.
นี่
Eliminate the rebels and move out.
ผมอาจจะแปลไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าแปลไม่ค่อยเก่ง
Roger that.
ได้เลยอ้าวสองหนุ่มมาอออะไรกันตรงนี้เนี่ยฮึฮึฮึสองสองหนุ่มมาอออะไรกันตรงนี้เนี่ย เฮ้ยหวัดดี เอื้อมันจะ slow motion นิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆ slow motion นิดหนึ่งนะ โอ้ฉันเจ็บ
Oh, it's just a flesh wound.
โอ้ใจเย็น มันแค่รอยแผลช้ำเล็กน้อยน่ะ โอ้ยอู้เออโอเคครับเจ้านาย บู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 ม <laughs> Air Strike ผมโคตรชอบเลยอะแล้วก็มันเข้ากับคอมมานโดดีด้วย เอ้ยวู้ฮู้อือฮือโอ้หัวขาดเลยหัวขาดแก้หัวสวัสดีจ้า ไม่มีสกระสุนแล้วจ้ามีไหมเอ่ยอ้าวมี <laughs> อ้าวเพื่อนเรา Shadow สายห้า Assassin นะครับ อ้าว <laughs> เพื่อน โอ้โห ตายในน้ำเลยเหรออุ้ยขอโทษเดี๋ยวโอ้ยใจขอโทษอืมพลังฮิวให้กับพวกเธอ โอ้ใจกิ้วจ้าโทษ มานี่จ้า แบ่งให้ลูกน้องคนอื่นนะครับ แบ่งคิวให้คนอื่นบ้าง ไม่ใช่เอาไปคนเดียวหมดเลย อ้าว <laughs> เอาโอเค <laughs> ฆ่าคนเดียว แล้วบูนก็ไม่ได้ฆ่าใครเลย <laughs> บูนไม่ได้ฆ่าใครเลย <laughs> บูนไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเนี่ย ตรงๆคอย support ให้อย่างเดียวใช่ไหม support ให้อย่างเดียวใช่ปะ <laughs> เอออย่าหยุดกันแค่สอง mission ก่อนละกันเนาะ เพราะว่ากล้องผมเนี่ย อัดคลิปเกิน สิบ นาทีไม่ได้ มันจะตัดเลยนะครับ หยุดแค่สอง mission ก่อนละกันนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Strike Force Hero นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆเนี่ยนะครับ